ตลาดน้ำอยุธยานะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครั้งล่าสุดที่มาเนี่ยที่จำได้ก็คือตั้งแต่กลับมาจากญี่ปุ่นรอบแรกเลย ตอนนั้นที่มาเนี่ยทุกอย่างก็ดูร้างๆดูเงียบนะ แล้วก็ครั้งนี้ที่กลับมาเนี่ยทุกอย่างดูพัฒนาแล้วก็คึกคืนคนมาเที่ยวเยอะนะ แล้วก็ชอบตัวตลาดมากๆเลยทุกคนเพราะว่ามีขนมมีของขายอะไรเยอะแยะเลย แล้วก็เหมาะกับการเดินเที่ยวมากๆ ตอนที่เราไปเนี่ยไม่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากสักเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นน้องๆนักศึกษามากกว่าที่มาทัศนศึกษา แล้วช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงทัศนศึกษานะ เพราะว่าเห็นหลายโรงเรียนเลยที่มาเที่ยว จริง ๆ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเราว่ามันคึกคืนมากกว่านี้นะ ไม่ว่าใครก็ตามที่มาเที่ยวอยุธยาเนี่ยจะต้องมาแวะตลาดน้ำอยุธยา เป็นอีกแหล่งหนึ่งเลยที่แบบเป็นจุดเช็คอิน แบบว่าถ้าใครมาเนี่ยแล้วไม่ได้มาแวะตลาดน้ำอยุธยาเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงพระนครศรีอยุธยาเลย แต่ช่วงหลังจากโควิดที่ผ่านมาเนี่ยทำให้สถานที่ต่างๆเนี่ยก็พากันเงียบไปหมดเลย บางครั้งเราก็คิดว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาอยู่กันยังไง ถ้าขายของไม่หมดทุกอย่างก็ต้องเสีย โดยเฉพาะของกินนะเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆเลย ระหว่างทางที่เราเดินชมกับตลาดเนี่ยของน่ากินไปหมดทุกอย่างเลย แล้วก็ราคาเข้าถึงง่ายด้วยไม่แพงมากทุกคน ถ้าใครไปเที่ยวเนี่ยก็อย่าลืมแวะไปเที่ยวด้วยนะ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะ แต่ว่าตัวบรรยากาศรอบๆเนี่ยคือดีมากๆเลย เหมาะมากๆกับการมาเดินเที่ยวมาเดินกินนะทุกคน เราชอบรูปแบบของตลาดมากๆเลย เพราะว่าระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ยมันให้ feel แบบเป็นตลาดกรุงเก่าอะเป็นสมัยอยุธยาเลย มันให้ความแบบย้อนยุคเข้าไปอีกอะมันรู้สึกว่าเออ ที่นี่มันแบบดูมีมนต์ขลังดีนะ แล้วตัวตลาดก็จะมีอยู่สองฝั่งทุกคน แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายฝั่งนู้นมาให้ดูนะ แต่ก็สามารถที่จะมาเดินเที่ยวเดินเล่นแล้วก็มานั่งเรือก็ได้นะ หรือให้อาหารน้องช้างก็ได้ แล้วก็ชอบหม้อแกงที่นี่มากๆเลย มีกลิ่นหอมของไข่แล้วก็รสชาติดีมากๆเลย อย่าลืมมาเที่ยวกันนะทุกคน